ต้องหน้าสด อืม บรรยากาศริมเขื่อน น้ำกุยบุรีอ้าวเจ๊จะไปไหนอะ
ไม่นั่งเต็นท์ดิ
นั่งอะไรกันไม่ต้องเข้าไปแล้ว แมลง
ทำไมอะ
เข้าไปก็อึดอัด
อึดอัดอะไรอะ
ไปนั่งที่นู่นกันดีกว่า
นั่งไหน
นู่นน่ะ นู่นน่ะที่นั่งที่เขานั่งอยู่น่ะไป เอาเอาขนมไปกับกาแฟเดี๋ยวป้าเอาถั่วไป
เราก็มีกระโถนเป็นอาวุธประจำกายนะ
อืม
ไปถึงก็
กระโถนนี่สำคัญมากเลยเวลาเข้าห้องน้ำ อืมรถลุงใหญ่จะกลายเป็นบ้านอยู่แล้วเนี่ย ดู เอาถั่วไปกิน
กระโถนอีกอันนึงใส่ถั่ว
เอาข้าวไปกินด้วยนะ
กินก็แล้วแต่
แล้วแต่อะไร แล้วนั้นมีอะไรกินได้ไหมในถุงนั้น มีไหม
เหลือปลาทาโร่กับ
ไม่มี เอาไปกินกับข้าว
มันฝรั่ง
ไป ฉันกินข้าว
ยังกินข้าวจะไม่กิน
ป้ากิน ไม่กินปล่อยให้มันหิวให้ตายห่า กินยากนะนะไป เอา ฉัน ถืออะไรดีวะ ป้าถือให้หมดเลยฉันไม่ต้องถือ ไปอาศัยนั่งแค่ใกล้ๆตรงนี้ไป บรรยากาศดี กินกาแฟเย็น เพื่อภรรยา ปกติชอบสดร้อนๆปรากฏว่า ไม่มีน้ำ ก็เลย ใช้วิธีเอาน้ำแข็งใส่ นี่เขามาลงเวทีแล้ว พอใช้วิธีเอาน้ำแข็งใส่เสร็จ เสร็จสรรพเรียบร้อย ปรากฏว่า นี่โต๊ะนี้สิจัน เอาเก้าอี้มาโต๊ะนี้
โต๊ะไหน
นะ เขาเรียกนกน้อยทำรังแต่พอตัว นี้ เป็นการย่างหมูหัน ย่างหมูหัน ส่วนอันนี้ก็ เอ๊ะโต๊ะนี้ดีกว่าเว้ย โต๊ะนู้นตั้งกล้องไม่ได้เราต้องเห็นเพื่อนๆบ้าง
ถ้ากูจะตั้งโต๊ะนี้มึงไม่ไปโต๊ะหนู
โต๊ะนี้
อืม
เพราะว่า ความรักเพื่อน เราก็อยากให้เพื่อนๆเห็น เห็นอะไรอ่ะ เห็น เห็นอะไรนี่แหละ เห็นไอ้ที่จะเห็นนี่แหละ ดู อยากให้เพื่อนๆเห็นไอ้ที่จะเห็นนี่แหละ ก็เลยทำให้เห็นนี่แหละ อืม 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 อืมเก้าอี้ไม่ต้องกลัวใหม่ทุกตัว อืม
เก้าอี้เพิ่งจะแกะพลาสติก
เอาเจ๊กินข้าว ไม่ต้องกินเอากินทาโร่ ลุงใหญ่เนี่ยเป็นคนกินง่ายเป็นทหารเก่าไง ไอหมูหันที่เหลือๆนี่นะเดี๋ยวลุงใหญ่กินกับข้าวให้ดู ไม่เชื่อแล้วดูนะ ทำให้ดูนี่ไง หมูหันกับไอ้ ไม่ต้องหมูหันหรอก ไอ้น้ำจิ้มอย่างเดียวลุงใหญ่ก็คลุกข้าวกินได้แล้ว กินข้าวกับถั่ว จะได้ กินยาลดความหล่อ เพราะว่า
ลดความดันทุรังสูง
เพราะว่าลุงใหญ่เป็นคนง่ายๆส่วนเจ๊เนี่ยทำขั้นตอนการผลิตนี่ยากมากเจ๊
อ่ะธรรมดาคนมีตังค์เว้ย
อ้าวไม่ขำซะแล้วกูก็มีแปดร้อยนี่มึงกินแล้วมึงคายไว้อะ
มันมันนะกูไม่กิน
ไม่ขำซะแล้วไปยกน้ำจิ้มถ้วยนู้นมาดิ
น้ำจิ้มด้วยนะมีแต่น้ำ
เนี่ยดีจืดดี ลุงใหญ่ให้อยากให้ดูข้าวที่ลุงใหญ่กินยังเลยมันน่ากินมากเลย ให้ดู น้ำจิ้มอันนี้เรียกน้ำจิ้มใบมะขาม ต้องเข้าใจ นี่เดี๋ยว ลุงใหญ่ขอโชว์หน่อย โชว์ฝีมือการ รับประทานอาหารมื้อสุดยอดของลุงใหญ่ คุณนายเขา นี่ให้ดู มีอะไรกินบ้าง อันนี้เป็น หมูหันเหลือเมื่อวาน นี่เป็นน้ำจิ้มผสมน้ำแล้วมีใบมะขามร่วงลงไปด้วย ส่วนนี้ข้าวที่เจ๊กินเหลือ ก็มีถั่วที่เป็นของใหม่ พูดถึงมีอันนี้ถ้วยเดียวเนี่ย น้ำจิ้ม กินได้แล้ว ง่าย ลุงใหญ่ เป็นทหารเก่าไง ก็เลยกินง่าย เอาถือถือถือ ส่วนเจ๊ก็เป็น นักเรียนนอก แดกยาก แดกเย็น
นอกเขตเทศบาล
เดี๋ยวลืมไป ถุงนี้นะ เจ๊ไม่กิน ลุงใหญ่กินคนเดียวกับช่างเล็ก ลุงใหญ่พกช้อนเป็นอาวุธ เจ๊พกกระโถนเป็นอาวุธ อืม หมูชิ้นเดียวก็ อยู่ได้แล้วชีวิต สำคัญที่สุดคือน้ำจิ้มใบมะขาม ผสมน้ำฝนเมื่อคืนนี้ น้ำค้าง อืมอืม อืมอร่อยมาก เหนียวมาก กินข้าวกับถั่วก็ได้ อันนี้ไว้เย็นเดี๋ยวหมดเร็ว ไม่ได้เหรอ กินมันใช้มื้อเดียวนี่เลย อืม จิ้มถั่ว อืม อืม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  อืม อืม อืมขอบใจนะน้อง หมูดีๆทั้งนั้นเลยผสมมด อืม หากินยากนะเนี่ย ทางอีสานนี่เขาต้อง กว่าจะได้มดมาเนี่ย ต้องไปแหย่รังมดแดง แต่นี่ลุงใหญ่ไม่ต้องแหย่รังมดแดงเลย ได้มดมาเสร็จพร้อมสับ สำคัญที่สุดบอกว่าน้ำจิ้มผสมน้ำเนี่ยคลุกข้าวอย่างเดียวยังกินได้เลย พูดมากๆเดี๋ยวเจ๊โมโหอีกหาว่ากวน อืม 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 เจ๊กินมันฝรั่งกับทาโร่ อืม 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 อืม
ถั่ว กินกับข้าว โอ้โคตรบรรยากาศดี
ใช่เลย
ไม่มาเสียดายแย่
อืมใช่เลย
ถ้าไปชายทะเลจะไม่โออ่ะ
ใช่เลย แล้วเนี่ย บรรยากาศอย่างเงี้ย มันมีเชียงใหม่ผสมด้วยนะ มีไหม
<laughs> มีมีดูหมอกดิหมอกดิเต็มหมดเลยเห็นไหม
อืม อืม
พอเช้าตอนเย็นตื่นมาหกโมงเช้ายังไม่สว่างน้ำหมอกลอยตามน้ำเต็มหมดเลยอะสวยมากอะ เนี่ยมันเย็นแต่ว่ามันไม่ถึงกับหนาวอะ
อืม
มันแบบสบายอะ
อืม กินกับข้าวได้แต่ต้องมีซอสมะเขือเทศจิ้ม อืม
ดีนะที่เจนขยันซื้อขนมมาเมื่อวานเนี้ยนะที่ซื้อในห้างอะนะโอ้โห
อืม
เยอะมากนะของกินอะแต่ไปซื้อเซเว่นนะมันจะแพงอะ
อืม
อย่างเงี้ยเซเว่นยี่สิบเนาะในห้างแค่สิบหกบาทอะถุงอีกตั้งสี่บาทนะป๊า
อืม
ซื้อสองถุงก็อีกตั้งเท่าไหร่แล้ววะ
อืม อร่อยจริง อิ่มไหมเนี่ย
อิ่มนี่ข้าวต้องครึ่งกล่องเมื่อวานเย็นกินข้าวแค่ครึ่งกล่องยังอิ่มเลย
กินถั่วเยอะหน่อยเพราะ ถั่วนี่มันอิ่ม กินแล้วมันอิ่ม อือหือถั่วมีพริกศรีราชาคลุกมันอร่อยขนาดไหนคิดดูแล้วกัน อืม อร่อยแบบกินแล้ว กลัวหมด กลัวหมดเวลากินด้วย อือหือ เจ๊ไม่กินกาแฟเปล่าน้ำใส่ ไม่กินดี เจ๊ไม่กินลุงใหญ่ก็กินเต็มที่แบบไม่หวง อันไหนที่เจ๊กินลุงใหญ่ไม่กิน เจ๊กินยาก อันนี้เจ๊ไม่กินลุงใหญ่ก็กินไม่หมด เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดู บรรยากาศ ดูเจ๊เล่นเกมลุงใหญ่กินข้าวมันก็ซ้ำซากอะนะ เจ๊มันก็เล่นเกมเก่า ลุงใหญ่กินข้าวจานเก่าเนี่ย กินข้าวกับขนมแบบเนี้ยไม่ใช่ขนมอะไรข้าวโพด อืม อืม พามาดูกันนี่ บรรยากาศนิดเดียวริมเขื่อน อืม เห็นไหมลุงใหญ่รัก เอฟ แฟนคลับของลุงใหญ่มากขนาดไหน อืมนี่พวกนี้มันตกปลาไว้เนี่ย ตกปลา มีเบ็ด อืม เอ็น เก็บหมดแล้วลุงใหญ่ อืม ที่พามาดูนี่ไง อ่านเอาเองเงินเยอะ เนื่องในโอกาส เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา สี่สิบสี่ พรรษา ห้า ธันวา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพื่อ ชวนให้ผู้ที่มาพักแรมร่วมกัน สนองโครงการพระราชดำริ ก็เรื่องการอนุรักษ์น้ำ โดยพลเอกเปรมติณสูลานนท์ ให้ดูรอบๆ ปกติคงยังเงียบมากอะนะที่เนี่ย ก็บรรดา มวลมิตรก็ มาจัด จัดให้ไม่เงียบ นะ ก็จะมาเจอเยเจ๊คนเก่านี่ โอเคเอาอีกไหมเนี่ย เอาเอาอีกหน่อย เดี๋ยวหาว่า ถ่ายน้อย ถ่ายเยเจ๊เยอะนี่ป้าได้นี่มา
ทำทำไม
ก็ ป้าจะกิน กินหมูกินหมูแบบประหยัดมากเลยจะเหลือไว้ตกปลาหน่อย อันนี้ก็มันขำนะเจ๊ เจ๊ขำง่าย กินทุกอย่างกินหมด
ไอเกจะมาว่าไม่รู้อยากเจอ <laughs> ไอเกตลก
เจ๊เขาจะเอาไปรถเล็กนะแต่มันคงจะมาเยี่ยมนิดหน่อยอ่ะ
เดี๋ยวก็มาเพราะว่ารถเล็กอ่ะ
เพราะไหนๆมาแล้วไง กลับเย็น
มันมีเพลงไม่ได้ เดี๋ยวโดนตำรวจรื้อ
อืม
จีก็บอกแล้วเดี๋ยวโดนตำรวจรื้อ
อืม
ไม่ชอบ ถ้าไม่โดนตำรวจรื้อก็โดนตีกัน
อืม
เนี่ยมันฝรั่งกระป๋องเพิ่งจะแค่สี่สิบห้าบาท
อืม
ถ้าซื้อคิดดูที่จะซื้อถุงละยี่สิบอ่ะ
อืม
นิดเดียวเองอะกินไม่กี่ชิ้นเองหมดแล้ว
อืม
อร่อยด้วยอันเนี้ยอร่อยมาก
อืม
เป็นคนชอบเหนียวจริง
ป้าเหมือนกัน ถุงละห้าบาทหน่อยเดียวนี่สามสิบห้าขนาดนี้
อืม ห้าบาทมีแค่ไม่กี่อัน และไอ้นั่นนะขายถุงยี่สิบสามสิบห้าบาทนี่แบ่งได้สักสี่ถุงได้มั้ง
อืม กว่า กว่า อืมให้การตายไปนะ ป้า หากินไม่ยาก เนี่ยเนี่ยซื้อเนี่ยมาถุงละสองร้อย สองร้อยยี่สิบห้าบาทมาแบ่งมันแล้วก็เดินขายวันนึงก็อยู่ได้แล้วเชื่อไหม ถุงละสามสิบห้าบาท แบ่งเป็นถุงละยี่สิบบาทได้ประมาณห้าถุง แต่ถ้าถุงละสองร้อยยี่สิบห้าบาทอะถุงใหญ่เลยอะ โอ้โหขายได้น่ากลัว เจ็ดแปดร้อยอะ แล้วก็เดินไปขายตามป้ายรถเมล์ขายตามรถติดไฟแดงก็ไม่มีเมียแล้วนี่เมียตายอะ เมียตายไม่ต้องไปอายใครแล้วทุกทุกวันนี้อยู่อายเมีย เจ๊เขากินหมู มันเหนียวไง เขาเคี้ยวไปครึ่งแล้วเขาเก็บไว้ลุงใหญ่ครึ่งคือเขารักลุงใหญ่ไง ตัวลุงใหญ่ต้องเคี้ยวร้อยเปอร์เซ็นต์เคี้ยวไปให้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้ชิ้นที่เหนียวที่สุดอะลุงใหญ่ไว้กินเป็นชิ้นสุดท้าย มันไม่ใช้เวลาไง เราต้องอิ่มไปเร็วที่สุด อืม
อะไร
อืม ใช่เรือไหม คนอยู่ในเรือขอความช่วยเหลือ ถ้าเพื่อนๆเห็นใน โอ้อร่อย
ฉันกะแล้วว่าถ้าจะกินข้าวไม่หมดตอนเช้าจะต้องมีประโยชน์มีประโยชน์จริง
อืม เดี๋ยวลืมเอายามา
เพราะข้าวมันเยอะ
โอเคครับ อย่าลืมกดติดตามครับดูสิ่งยาใต้คลิป อืม